How do you do? Are you cold eller varm? หนาวไหมหนาวไหม Oh my God, det var โอเค Kom göra mera. Kom igen, en gång till, en gång till, mera, mera, mera. สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็ยังไปทำงานเช่นเคยนะคะ อีกไม่ หลังจากพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวแล้วค่ะ วันหยุดวันหยุดค่ะ หยุด ก็ใช้วันหยุด2วันนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่ หน้าหนาวค่ะ วันหยุดฤดูหนาว เส้นทางในการไปทำงานวันนี้ของเพชรเลือกเข้าไปในป่าค่ะ นี่คือป่านะคะ ป่า ที่ ตรงนั้นที่ทำงานเก่าเพชร ป่าที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะพาเด็กนักเรียน อนุบาลหรือว่าเด็กนักเรียนโตเขาก็จะมา ตั้งแคมป์ ก่อกองไฟย่างโน่นนี่นั่นส่วนนี้ก็คือ สนามฟุตบอลค่ะ สนามฟุตบอลรู้สึกหิมะจะขึ้นเต็มเลยนะคะตรงนี้ เพราะว่าเห็นเป็นร่องภูเขาเขากั้นอยู่ น่าจะเขาชนหิมะมาทับเพชรว่านะคะ ก็ยังไม่ได้ เข้าไปดูค่ะ โอ้ วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ ใสมากดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ เพชรก็ไม่อยากจะ ไปทำงานเส้นทางเดิมๆนะคะ เพราะว่าเห็น หิมะสวยก็เลยลองเข้ามาในป่าเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เพื่อว่า จะได้ <coughs> สมองปลอดโปร่งนิดนึง เมื่อคืนนี้แย่มากค่ะในการนอนของเพชร ปุ้ย นี่น้ำแข็งทั้งนั้นเลยพระเจ้าช่วย การนอนของเพชรก็แย่นิดนึงค่ะเมื่อคืน คือว่าก่อนนอนใช่ไหมคะเพชรก็ พยายามที่จะ มีน้อง อ้อมโทรมาเจ๊ เขามีเวลาว่างแล้วในการ สอบขับรถอะไรประมาณนี้คือน้องอ้อมจะช่วยตลอดค่ะเขาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเขาก็เช็คให้นะคะว่าช่วงไหนมีเวลาว่างอะไรประมาณนี้ <sighs> ก็บอกว่า เที่ยงกับ4 โมงเย็น น้องวางสายปุ๊บ เราก็รีบเข้าไปสรุปแล้วก็คือไม่เห็นมีเที่ยงหรือ4 โมงเย็นมีแค่10 โมง 10 โมงนะคะ เพชรก็รีบจองทันทีเลยค่ะไม่รอช้า จองเสร็จก็เลยส่งไปบอกครู ว่านี่นะ ฉันได้ชั่วโมงสอบ ขับแล้ว เวลานี้เวลานี้ ครูบอกว่าโอเค ถ้างั้นก่อนขับเราก็จะ เรียนขับสัก2 ชั่วโมงครูบอกนะ ครูแนะนำเพชรก็บอกโอเคเช็คไปเช็คมาครูส่งมา คือ ครูที่โรงเรียนทุกคนไม่มี ว่างเลย เพราะว่าทุกคนเขาก็พานักเรียนไปเรียน ขับถนนลื่นค่ะเพราะช่วงนี้มันก็จะหมดเวลาหรืออะไรสักอย่างก็ถนนลื่นนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกันเพราะว่า เขาก็ใช้น้ำมันอยู่แล้วค่ะหน้าหนาวหน้าอะไร ขับถนนลื่นเขาบอกเงี้ย เพชรก็อ๋อโอเคเพชรก็บอกเงี้ย ไปขับถนนลื่น แล้วก็เสียใจนิดนึงเพชรก็เลยถามว่า เธอจะให้ฉันยกเลิกชั่วโมงเหรอ เพราะว่าฉันน่ะ มันยากมากที่จะเจอนะคะ เจอกับ ได้ชั่วโมงเรียนอะไรประมาณนี้ ก็มีคน พาหมาเดินนะคะ มันยากมากที่เราจะได้ชั่วโมงเรียน ฟังเสียงนก สดชื่นไหมคะ ได้ชั่วโมงสอบ ครูก็เลยบอกว่าไม่ต้อง หรอก แต่ว่าเขาก็อยากให้ สอบขับอะไรเงี้ยเพชรก็เลยคิดว่าเดาได้ว่าน่าจะให้เพชรยืมแค่รถ แล้วก็เพชรไปขับคนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นก็ มีสิทธิ์เสี่ยงเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะได้รถคันไหน แล้วมันก็จะเกิดความเครียด เกิดความ กังวลนะคะตามจริงถ้าได้ขับนิดนึงกับครูมันก็จะอุ่นใจใช่ไหมคะ แต่นี่ เราก็เครียดนิดนึง ก็กลัวจะไม่ได้สอบ ขนาดว่ายังไม่ได้สอบแล้วกลัวจะสอบไม่ผ่านนี่คือแคมป์นักเรียนตั้งนะคะแต่ไม่เข้าใจว่าปีนี้ ลมแรง ต้นไม้ล้มเยอะเลยค่ะช่วงนี้นี่คือเป็นต้นไม้ที่อายุยืนนะคะ แถวนี้ ดังนั้นหน้าฝนห้ามพาเด็กมา <coughs> โอเคต่อกันเลยค่ะ นะ เราก็ เพชรก็หวังว่า ได้เช่ารถได้ขับรถคันเดิมคันที่เพชรขับแต่ว่าปัญหาคือเพชรจะสตาร์ทยังไงล่ะคะ ฉันเพิ่งขับวันแรกเพชรคันนั้นเพชรเพิ่งขับวันแรกในการที่ เช่าขับรถนะคะ ยังขับวันแรกมาวันนี้ ถ้าได้แล้วก็สู้ค่ะ แล้วก็ตรงไหนไม่ผ่านอะไรเงี้ยเพชรก็คงจะฝึกเองที่บ้านแต่ไม่รู้ว่าจะมีครูฝึกให้หรือเปล่าอย่างที่บอกช่วงสอบงวดที่แล้วหาคนค่ะ ช่วยฝึก ก็ยากอะไรเงี้ย ตามจริงมันก็ไม่เกี่ยวกับการฝึกหรืออะไรนะคะ เพชรก็ขับก็สบายอยู่แล้ว แต่ปัญหาของเพชรมันเป็นปัญหาของเพชรคือเวลาเราเจอทาง เราอ่านป้ายไม่หมดอะไรเงี้ย ความประมาทของเพชรเองอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ความผิดพลาด แต่ไม่เป็นไร จ่ายตังค์สอบไม่ผ่านก็เอาใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ <laughs> แต่มันก็เบื่อเหมือนเหลือเกินค่ะ เบื่อที่จะต้องมารอคอย เบื่อใครใครเป็นมั่งเบื่อที่เฮ้ยจะโดนเชือดไม่โดนเชือด เรากลัวไปก่อนแล้วก่อนที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย พอสอบเสร็จไม่ผ่านมันก็ โล่งไปค่ะ โล่งไป ทีนี้เพชรก็จะมา จัดการค่ะ <coughs> จัดการหาวิธีที่จะ อ่านข้อเขียนต่อค่ะ เพื่อที่จะให้ความรู้เก่าๆเราทบทวนอะไรเงี้ย โอเค นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ เพชรจะเดินทะลุป่าแล้ว สดชื่นมาก เริ่มวันใหม่ที่ดีด้วยการเดินป่าค่ะ ก่อนไปทำงาน หาอะไรทำใหม่ๆแก้เบื่อค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าดอกไม้ก็จะขึ้นเต็มเลยนะคะ ดอกไม้วีดไว้ ก็คือถนนสีขาวมีขี้ม้าด้วย อะไรประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเส้นทางมันฮฤโหดก็จะเกิดขึ้นค่ะ มันเป็นน้ำแข็ง เวลาเราเดินลง มันก็จะทำให้เรารื่นค่ะ ต้องเดินระวังค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือนี่เลยค่ะ มันคือ หั่นผักนะคะ ไว้สำหรับนักเรียนทานเป็นของว่าง ก็คือ 10 โมงค่ะ 10 โมงเราก็จะให้เด็กล้างมือ แล้วก็นั่งคุยกัน แล้วก็ทานผักไปด้วยอะไรประมาณนี้ ก็มีประโยชน์ เพชรทำอย่างนี้ก็คือ จะแพ้แครอทนะคะ เลยต้องใส่ถุงมือค่ะ ตามจริงต้องใส่หน้ากาก นี่คือเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาหั่นผักของเพชร หั่นเพชร นี่เลยผักเพชร เพชร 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 คือผักสลัดค่ะ ผักของเพชรก็มีแตงกวา มีนี่ด้วย มันคือปาปริก้านะคะ ไม่ได้เอามะเขือเทศมาค่ะ เพชรลืมสนิทเลย แล้วก็จะหั่นนะคะ จะพยายามทานผักให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเพชรรู้สึกว่าทานผักน้อยมาก <coughs> ก็ไม่ค่อย ได้ทานนะคะ เราก็ทานผักสลัดแทนค่ะ ในช่วงที่ทานอาหารอะไรอะ ขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วก็จะสลัด สักประมาณ นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพแตงกวาค่ะ แตงกวาที่นี่ไม่ใหญ่นะ ใส่ไปค่ะ หั่นแบบเรียบๆ ผลงานในการลดน้ำหนักนะคะ ล้มเหลวค่ะ ล้มเหลว เดียนจะบอกว่า <laughs> เดียนล้มเหลวอย่างแรงค่ะ ขณะนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงป่าแล้วนะคะ ป่าก็ไม่ไกลจาก ยาเด็กกันยายก็ไม่ไกลจากโรงเรียนอนุบาลนะคะ หิมะเพิ่งตกค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะมองเห็น ทะเลสาบสีขาวๆนั่นก็คือทะเลสาบนะคะ ไม่ได้เอมิเลีย เอมิเลียลื่นหิมะนะคะ <laughs> อูดันโกเด้ <laughs> อูดันเพื่อนละดูเดี๋ยวเขาอย่าถูได้กันเซฟได้ละ <laughs> สเนอร์ på ansiktet ditt.
Åh.
Oi, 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 se på hun da. Oi.
Pass sin tur nå!
Nei, det er ikke jeg. Jeg vil ikke. Er det mulig? Kan ikke se noen? Oh my god.
Papi,
Det var kjempegøy. ม่วนมากมากโอ้ Oh my Emilie. Oh. How do you do? Er du kald eller varm? หนาวไหมหนาวไหม Oh my god, se på Emilie.
Jeg angrer.
Stakkars Emilie.
Åh.
Ok, kom, gjør deg med deg.
Er du gæren, eller?
Kom igjen. En gang til. En gang til. Mera, mera, mera. Oi, oi, oi. นั่นคือทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะ ส่วนต้นแอปเปิลของเราก็อยู่อย่างนั้นนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงนก สวัสดีค่ะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เพชรก็พาเด็กๆออกเดินเล่นในป่าละเมาะแถวนี้ล่ะค่ะ พามาดูบ้านผู้คน พามาชมนกว่ามีนกชนิดไหนที่ออกมาบ้าง แล้วก็พาดู ทางโน้นค่ะ ที่ เล่นสลาลมนะคะ เดเล่ vi skal gå den veien. Den opp dit. พาเขาเดินมาเล่นแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ อย่างต้นนี้ใช่ไหมคะ เขาพากันตัดยอดเพื่อที่ไม่ให้ในบ้านรกค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปในป่าฝั่งนี้ค่ะ นี่ดูเลย
คือ
ต้นราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ค่ะ เป็นต้นราสเบอร์รี่ พอหน้า ร้อนมาใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นเต็มเลยค่ะ เห็นดอกไหมคะ ดอกราสเบอร์รี่ค่ะ นี่คือผู้คนเดินนะคะ บนทะเลสาบน้ำแข็งค่ะ ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ เล่นกับเด็กๆนะคะ ส่วนตอนนี้ถึงคิวดิฉันพักเบรกค่ะ หมายถึงว่า อยู่พักสักครู่ ส่วนเพื่อนๆอีก2คนก็พานักเรียนเล่น แดดก็มานะคะ แดดก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพชรก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดค่ะ แต่ก็สดชื่น มองไปทางไหนก็ขาวสวยงามค่ะ สดชื่นจริงๆบอกได้เลย เพื่อนๆเห็นกระรอกไหมคะ กระรอกน้อย อยู่นิ่งมากเลยค่ะ ขี้อายอีกต่างหากเลย เลิกงานแล้วพี่น้องค่ะ เดียนก็เข้าห้างนะคะ จะไปซื้อสิ่ง ที่จะใช้ในการ ท่องเที่ยวนะคะ มาลุ้นกันว่าเป็นอะไร นี่คือห้าง ใกล้ที่ทำงานค่ะ โอ้ สรุปว่าไม่ได้ของที่ต้องการนะคะ เราก็ต้องกลับบ้านค่ะ มาอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ก็มาสำรวจตามเคยว่า ถ้าเราปั่นจักรยานได้ไหม สรุปแล้วปั่นได้แล้วค่ะ ไม่มีหิมะน้ำแข็งหรือน้ำแข็ง สิ่งที่จะซื้อก็คือ ที่ตั้ง เขาเรียกอะไร ที่ตั้งของ ที่ตั้งของกล้องโกโปรค่ะ ไว้จับรถใช่ไหมเวลาเพชรขับรถอะไรเงี้ยค่ะ เพชรก็อยากถ่ายข้างทางเพราะว่า ถ้าเพชรขับสามีไม่ยอมถ่ายให้อะไรประมาณนี้ เพชรก็เลยอยากได้ค่ะ แต่ว่าไม่มี ดังนั้นก็ไม่เป็นไร หอบนิดนึงค่ะ เพราะว่าขึ้นบันไดหลายชั้นมาก ตรงนี้ก็อยู่ จุดสูงสุดของ แถวมังเลรุตนะคะ ก็จะมองเห็น ในเมืองบ้าง โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ
ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นภารกิจของเราคือการกิน การกินนะคะ การกินต้องมาก่อนค่ะ เมนูวันนี้ของเพชรก็จะจัดการนี่เลยค่ะ ทอดมัน กุ้ง เป็นทอดมันปลาค่ะ ฟิชเนี่ย ทอดมันปลานะคะ เป็นทอดมันปลาเพชรก็จะจัดการทอดค่ะ ซื้อมาสำเร็จค่ะ แล้วก็จะทานกับส้มตำนะคะ ก่อนทอดแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามันน้ำมันกระเด็นใช่ไหมคะ มันก็เปื้อน เพชรหาผ้ากันเปื้อนเพชรไม่เจอ ดังนั้นเพชรก็เลยไปขโมยของลูกชายมาค่ะ นี่คือผ้ากันเปื้อนลูกชายนะคะ เขาเย็บเองค่ะ เวลามีชั่วโมงทำอาหารเขาก็จะใช้ที่โรงเรียนค่ะ เพชรก็ขโมยมาใช้เลย อะไรประมาณนี้ น้ำมันเริ่มเดือดนะคะ เพชรก็จะเอา ทอดมันปลาลงไปสะดวกรวดเร็วค่ะ ไม่ต้องตำเองไอ้โน่นเองนะคะ เวลา อุ้ยกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมนะคะ เมื่อถึงเวลาเราก็ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรมากมายค่ะ ว่าเป็นการดีค่ะ เพชรก็จะปิดฝานิดนึง นี่ค่ะ การทอดนะคะ แบบสะดวกรวดเร็วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เวลาทานแล้วค่ะ นี่เลยส้มตำค่ะ จะดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำปลาอีกยี่ห้อหนึ่ง ส่วนน้ำพริกนี่ค่ะ ได้มาจากเพื่อนอัดช่องฟิตไว้ค่ะ น้ำพริกปลาสบะค่ะ ส่วนไก่นี่เห็นไหมคะ เอาไปอุ่นทอดนิดนึง เพราะว่าลูกสาวทานเหลือ เพราะข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวหมดแล้ว นี่เลย หน้าตา ทอดมันปลา ข้าวเหนียวของเราร้อนๆ ทานแค่นี้พอค่ะ อย่าทานเยอะ มันเปลืองนะคะ พี่น้องค่ะ ทานไปเราก็จะดูทีวีไปนะคะ เพราะว่าสบันงากำลังมา หิมะตกอีกแล้วค่ะข้างนอก เดี๋ยวเพชรให้ดูหิมะกัน นี่ค่ะ บรรยากาศหิมะตกค่ะ วันนี้ยังรู้สึกว่ามีแดดอย่างสวยงามพอค่ำมาก็หิมะตก สวยไหมคะ หิมะตกสวยค่ะ ใครไม่สวยเพชรสวย หนาวแค่ไหนก็ทนได้ ขอให้แต่แบบเป็นหิมะค่ะ เพชรก็ร้องเรียกลูกสาวมาทานข้าว ยังไงก็เงียบ แฟนเพชรเลยโทรหาลูกสาว พอหาที่ห้องไม่เจอ สรุปลูกสาวไปทำงานค่ะ ทำงานร้านซูชิ ไม่รู้ว่าเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าอะไรนะคะ เขาไม่เห็นบอก ส้มตำเค็มไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้ชิมน้ำปลาร้าก่อนนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมะเขือเทศไม่พอ มะเขือเทศไม่พอมันเลยทำให้เค็ม ส่วนน้ำพริกนี่อร่อย จะพยายามเคี้ยวข้าวค่ะ ข้าวมันไก่ พอทอดออกมาก็กรอบอร่อยนะคะ โอ้ ทานไปทานมา เหงื่อไหลไข่ย้อยค่ะพี่น้องค่ะ ผักไม่มีนะคะ เพราะเราจะเดินทางพรุ่งนี้ เลยไม่มีผัก ตู้เย็นต้องงดค่ะ มันช่างสวรรค์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรจะเอาข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ ติดรถไปด้วย มีข้าวเหนียว มีมาม่า ตัวเองอิ่มแล้วแล้วก็ตามด้วยอาหารสามีและลูกชายค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาจากซ้อมฟุตบอลนะคะ นี่คืออะไรรู้ไหม มันคือพันนาคาเกะแพนเค้กนั่นเองค่ะ เป็นอาหารเย็นค่ะ คือคุณชายเขา request มาค่ะ เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยค่ะ เพราะปกติลูกสาวจะเป็นคนทำนะคะ ณตั้งแต่ย้ายมานอร์เวย์ นี่คือครั้งแรกค่ะ ที่เพชรได้ทำแพนเค้กค่ะ ก็ ครั้งไม่ใช่ มันคือครั้งที่สองค่ะ ครั้งแรกก็คือตอนที่พวกเขาป่วยเป็นโคโรนาค่ะ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ แต่ว่าสามีคือผสมไว้ให้แล้วนะคะ เพชรแค่ทอดอย่างเดียวค่ะ ใจไม่เย็นพอค่ะ เพชรก็ทอดไปด้วย เก็บครัวไปด้วย ตอบคอมเมนต์ FC ไปด้วย เห็นไหมคะ ว่าเพชรอยากมี10มือจะทำอะไรได้หลายๆอย่างค่ะ
Om dagen.
Så
Så det.
Mm.
Du lå på den der krakken der.
Og spiste det? Der.
Jeg vet ikke hva du gjør, jeg. Jeg bare så at det var preview-greia.
Er det ikke nok sukker?
Du tar på mer fordi du filmer. Du tar på for mye.
Hvorfor ikke den røde også?
Den er rød.
อร่อย ไหม
Hvorfor skal du ikke gjøre pannedakken? Mamma, mamma. Det er ikke gøy, det er irriterende.
<laughs> แพนเค้กแพนเค้ก Det första. ทานเรียบร้อยนะคะ แขกท่านผู้มีเกียรติก็ทานเรียบร้อยทีนี้แพนเค้กมันเหลืออยู่ค่ะ เพชรก็ต้องมาจัดการให้เรียบร้อยค่ะ เพชรก็จัดการ นี่เลยค่ะ ทอดไว้ให้หมดค่ะ ไว้ให้ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเลิกงานเผื่อเขามาทานนะคะ เสร็จแล้วถ้าเขาทานไม่หมดก็เอาเก็บไว้ตอนเช้าได้ค่ะ ลูกชายสามารถทานต่อได้ เหลือแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ นี่คือแผ่นสุดท้ายใจจะขาดค่ะไม่ชอบเลย ใช้เวลาในการทอดแพนเค้กเป็นชั่วโมงนะคะสำหรับ3ท่านอะไรประมาณนี้ ปกติใช้2เตาค่ะ2กระทะ แต่ทีนี้เพชรมีเวลาเยอะค่ะ เพราะว่ากว่าสามีจะกลับมาเพชรก็ทอดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ทอดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใส่จานไว้ เสร็จแล้วเอาจานมาคว่ำทับอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เพชรก็จะทำแบบนี้นะคะ เอาจานอีกใบหนึ่งมาปิดไว้ มันก็จะอุ่นอยู่ตลอดค่ะ นี่เลยวิธีการเก็บแพนเค้กสำหรับ ให้ลูกสาวนะคะ ค่ะก็เป็นอันทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการล้างค่ะ เก็บกวาดล้างค่ะ ของบางอย่างเพชรอย่างเช่นกระทะเคลือบอะไรเงี้ย หรือว่าพวกที่เป็นกะละมังอย่างนี้เพชรจะล้างมือหมดนะคะ เพชรไม่เอาเข้าเครื่องค่ะ เพื่อยืดอายุการทำงาน แล้วก็ประหยัดไฟด้วยค่ะ เราก็ล้างมือนี่แหละค่ะ ล้างมือ ถ้าคนนอร์เวย์ใช่ไหมคะ เขาจะใช้ผ้าเช็ดค่ะ เขาจะไม่ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะคะ เขาบอกว่า ตัวนี้มันเป็น สำหรับ เขาเรียกว่าไม่มีสารพิษก็ใช้ผ้าเช็ดได้เลยค่ะ อย่างเช่นล้างเสร็จเขาก็เช็ด แล้วก็เก็บอย่างพลาสติกนี้ค่ะ เราต้องล้างด้วยมือ ถ้าใส่เครื่องมันก็จะเป็นคราบนะคะ ไม่เหมาะในการใส่เครื่องค่ะ ปกติถ้าแพนเค้กเหลือใช่ไหมคะ เราจะไม่ทอดหมด เราจะเก็บไว้ทอดทีหลัง แต่วันนี้เพชรทอดให้เสร็จค่ะ เพื่อที่พรุ่งนี้ลูกชายอยู่บ้าน ลูกสาวอยู่บ้านเขาก็จะได้ทานกัน ถ้าเขาทานไม่หมด แล้วอีกอย่างหนึ่งหลังจาก เพชรเลิกงานใช่ไหมคะ สามีก็จะไปกลับไปรับเพชรที่ทำงานแล้วก็เลยเดินทางออกไปเลยค่ะ ส่วนเพชรก็จะเตรียมของให้เรียบร้อยค่ะวันนี้
นี่แหละค่ะชีวิตประจำวันของเพชรก็จบลงค่ะ พรุ่งนี้มาดูว่าเพชรจะพาเพื่อนๆไปทำชีวิตประจำวันอะไรบ้างนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังขอบคุณที่เป็นกำลังใจค่ะ